แมงว่ะอุ้ม
หันไปเจอแม่ง
เฮ้ยมันน่าจะครึ่งครึ่งประมาณครึ่งหลอดแล้วอ่ะตอนเนี้ย ปั่นได้
เฮ้ยทันทันทัน
ไอ้หลุด
ปั่นได้
ทันทันทัน
หลุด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 ลุ้นลุ้น
ปั่น
ทันทัน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ปั่น
ทัน
ลุ้น
สปินเบิร์ดไป
อึ๊บอึ๊บ ไปไปลุงปีไม่ได้เอามาอีกไอ้เหี้ย
ไป ปั่น
สปินยังคูลดาวเลยเฮ้ยเฮ้ย
ลง
เฮ้ย
เจ็ดโอ้โถ่เฮ้ย สวัสดีครับนี่คือผมKhunLun Channel นะครับแล้วก็วันนี้เราได้ตัวพี่ป่านกลับมาครับคืออย่างงี้ครับพี่ป่านเขาหายไปครับไปซุ่มซ้อมวิชาใหม่มาครับเป็นวิชาที่เรียกว่าโหดมาก
อ่า
คือเป็นวิชาเขาเรียกว่าสายเข้มสายเข้มคืออะไรครับสังเกตครับแม่สองคนนี้เขาถือถือกล่องมาครับ
แน่นอน อ่า
add-on ที่เอาไปคือเฟืองเลยครับเราจะเตรียมเราจะทำการวางแผนกันอย่างเข้มข้นก็คือเราจะให้แม่สองคนนี้ครับเป็นไล่ปั่นเครื่องครับทุกคนเลยลุมปั่นเครื่องครับพอเราปั่นเครื่องครบใช่ไหมครับเราก็จะให้ดำเกิงครับคือน้องอาร์ม
อ่า อ่า
ดำเกิงดำเกิงดำ
นี่เอง
ดำเกิน
เกิง
ใช่ครับเราจะให้ดำเกิงครับสแกนหาเอ่อ
<laughs>
secret door ประตูทางลับครับแล้วแล้วผมนี่ก็คือถือกุญแจรอเลยครับรอไขประตูลงลงช่องครับแล้วก็ลงไปด้วยกันเลยครับ ถือว่าเป็นเกมที่เข้มมากครับถ้าเกิดอยากรู้แล้วก็ไปลองดูเลยดีกว่าครับไป
จะบอกไว้ด้วยนะครับว่า
Let's go
ว่าเป็นการเป็นการใช้อ่าแมปครั้งแรกของตัวดิฉันเอง
คราวนี้ก็คงจะเป็นของจริงก็สินะที่เราได้ใช้ Juke Master ครับที่เขาไปร่ำเรียนวิชามาจากป่าหิมพานต์ครับของจริงก็ตายนี่แหละจัดไปลองดูครับ
สาธุ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อะไรนะลงลงซ่องใช่ไหมอันนี้
ช่อง
ฮะช่องอ๋อช่องโอเคไป มาแวว
ไหนกันพี่น้องกูเจอ
เอ้ยบ้านเต๋าบ้านเต๋า
เจอคนหนึ่ง
เราเจอใครไม่รู้อยู่บ้านเต๋าอ่ะ
รถเหลืองรถเหลืองโอเคบ้านเต๋าอยู่นู่นไปหาบ้านเต๋าก่อน
เจอผมอยู่บ้านต่อ
บ้านเต๋ามีห้องวีไหมเช็คหน่อย
เออมี
มี
มีด้วย
มี
งั้นเรารีบหาเครื่องปั่นกันเลย
เสาเสาเสาที่ผ่านมาเสาอะไรวะ
ไม่ได้ดูอ่ะอาร์มอาร์มถอยก่อน
แท็ปเปอร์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 
อ๋อแท็ปเปอร์ปั่นเลยอาร์มปั่นเลย
โอเคปั่นละสองเครื่องไอ้สองคน
เฮ้ย
นี่ไงอยู่นี่กันหมดเลย
มาเลย
ข้างบ้านเต๋า
ตรงนี้มันมีสองเครื่องเว้ย
รอมีตรงไหนอีก
ข้างหน้าข้างหน้าเครื่องนึงข้างหน้าเครื่องนึงเห็นป่ะ
ปั่นปั่นปั่นเลยตรงนั้นน่ะฝั่งนั้นน่ะเออตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวตามไป เก้าเก้านะ
เฮ้ย
ปล่อยแล้วนะ
ออกออกออก เดินเดินนะวิ่งนะเดินก่อนค่อยๆครับ เร็วแต่อย่าโลก มา
เวลาหันดู premonition อ่ะ อ่าต้องแบบอ่านอ่านว่าเพออะไร premonition
พรีไหมอ่ะพีอ่านว่าพี
ต้องต้องต้องค่อยๆหันเออนั่นแหละเออ P premonition ที่อะไร
พีพีโมนิชั่น
เออเบิกมองอ่ะจบ
เออ หันดีๆเวลาหันค่อยๆหันไปจะได้รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนด้วย
อาร์มอาร์มแยกไปเลยแยกไปแยกปั่นเลยปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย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 
ปล่อย
นี่ตรงไปรถเหลืองนะ
รถเหลืองไปมีเครื่องนึง ด้านหน้าครับจัดไปอย่าให้เสียเวลา
โอ้ยแท็ปเปอร์เห็นกับดักชัดที่เป่งเลย
เดินครับอย่าวิ่งครับเดินครับค่อยๆค่อยๆย่องครับ
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเราแอบแอบมาแล้วถึงแล้วใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
แอบแอบมาแล้วมาแล้ว
หยุดเลยหยุดเดินเลย
เห็นว่ามันเห็นว่ามันเห็นมันเห็นมันเห็น
หยุดเดินหยุดเดิน
โอเคครับอาร์มต่ออาร์มไปเลย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยังไม่ไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันเก็บเก็บกับดักเก็บกับดัก
มันวางแถบข้างๆเลย
ไม่ได้วางไม่ได้วางมันเก็บ
อาร์มมาปั่นต่อ
ข้ามฝั่ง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 ไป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 
อ๋อเก็บ
นี่อาร์มตรงนี้
ที่ไหนกันเนี่ย
ฝั่งขวาฝั่งขวา
โอเคโอเคเจอละ
มันเป็นแบบยาวไงแบบยาว
เออเฮ้ย
ใครถือเป่าพยาบาลฉีกปั่นอีกคนนึงเลยไปเลย
ตรงไปเลยนะ
เดินหาเออฝั่งนู้นน่ะสักเครื่องหนึ่ง
อันนี้เครื่องที่สามนะ
เออ
เครื่องสามครับ
กูมีเฟืองกูมีเฟือง
พอแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยมามากลับเหมือนกลับมาว่ะอยู่
ปล่อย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 
อยู่ข้างหน้าเรา
มีเฟืองมีเฟืองเฮ้ย กลับย้อนกลับไปปั่นเครื่องเครื่องเดิมเลยไปมีเฟืองละ
ไม่ไม่
อ้าว
ไม่ไม่มันมันอันนี้เพิ่งเครื่องที่สามนะ
ไม่ก็กูมีเฟืองไง
มี
ไม่ไอไอนั้นมันไม่ได้เอานี่มาไม่ได้เอากล่องมา
ผมไม่เอากล่องมา
อ้าวงั้นก็เดี๋ยวปั่นเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งให้เก้าเก้า
เดินเรียกมาผมผมปั่นรออยู่
โอเคโอเคโอเคกำลังเดิน
เออ
ปั่น
ไป
เราเรา
ปั่นไปปั่นไปออกขวาไปเลยออกขวาไปเลยออกขวาไปเลย
ใคร
มึงอะออกขวาไปเลย
กูใช่ไหม
เออเห็นมันมีเครื่องนึงอะ
เออเออ
อาร์มไปไหนอาร์ม
อามปั่นเครื่องนั้นเลยสามคน
ไอ้เฮียไปไหนบ้าอะไรผีแม่งตามกูมา
เอาแล้วไง
ว่าอะไรเงียบกริบ
เฮ้ยงั้นเครื่องนั้นปั่นให้เสร็จเลยนะ
เออ
อันแน่วางกับดักตรงนี้เห็นขอแก้ก่อนแล้วกัน พยายามอย่าเข้าบ้านเต่านะกับดักนะ อามอย่าตายนะ
โอเค เดี๋ยวไปไล่เก็บเครื่องให้เหลือก่อน
อามอย่าตายนะอาม
โอ้ยกลัวไม่รอดว่ะ
อาม
อุ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่เห็นว่า ใครอยู่ใกล้บ้างวะโอ้โห
ไปแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย หลุดแล้ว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 หลุด
มันไปหา มันไปหาคนในนั้นแล้วอ่ะ
เออ
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดหลุดเอาให้พ้นเอาให้พ้น
ผัดเวรหน่อยผัดเวรหน่อย
เอาไงเอาไงกำลังจะปั่นให้ครบทุกเครื่อง
ปั่นให้ครบปั่นให้ครบ
ไปให้ครบเลยไปให้ครบเลยขอฮิวแป๊บนึง
อาร์มกลับมาเจอตรงจุดเกิดอาร์ม
อยู่บ้านเต๋าอยู่บ้านเต๋า
เออเราบ้านเต๋า
ใครวะเนี่ยอาร์มเหรอ
อยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้างประตูด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจุกไม่พ้นว่ะ
ไอ้ดุย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเสียดุยไปแล้วอะ
อย่าพึ่ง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 
ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังไม่ตาย
อยู่ไกลมากเลยอยู่คนละฝั่งเลย
ไหนอาร์มวะ
เฮ้ยเฮ้ยหลุมลับอยู่นี่ว่ะ
อาร์มอยู่ไหน
เห็นแล้วเหรอ
ประตูลับอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ตรงที่ผมโดนเมื่อกี้
ช่วยด้วยก่อน
เดี๋ยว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 อาร์ม
มันจะวางแถบแล้วมันจะวางแถบ
อาร์มอาร์มมาดิไม่ไม่
อยู่อยู่อยู่ข้างประตู
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางแถบแล้ว
ไหนวะอยู่อยู่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อะไรไม่ทันแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
โอ้
ไหนวะ
อือ
ย
ประตูฝั่งไหนวะ
อาร์มอยู่ไหนวะ
ประตูข้างบ้านเต๋าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเออ
KhunLun เอาเจ๊กมาใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่
หิวก่อนไหมอยู่ไหน
อยู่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 
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวอาร์มแล้วมาเจอบ้านเต๋า
ไม่อยู่ไหนกันนะ
อยู่บ้านเต๋า
บ้านเต๋าบ้านเต๋าอยู่ฝั่ง
อ๋อบ้านเต๋า
บ้านเต๋า
ตรงข้ามมึงเลยอ่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
มามา
ไหนวะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวไปลุมช่วยด้วยนะเดี๋ยวไปดิสแท็บก่อนตอนจังหวะดิสแท็บเดี๋ยวอาร์มยกเลยนะ
เออต้องดิสแท็บคนหนึ่งอะ
เออ
มันอยู่แถวนี้นะระวังนะ ระวังแถบด้วย
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่ใกล้ศพมากอยู่อยู่ใกล้คนมาก
อินซีเดียสเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่
มีเพิร์กหมูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อยู่ไหนกัน
ไป
ผีอยู่ไหนวะ
มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาดิแท็บไม่ได้เหรอ
ดิแท็บไม่ได้
เอ้าไม่ได้ดิสเอ้าเฮ้ย
ดิไม่ได้
เฮ้ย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 
โอ้
อะไรอะ
ปรากฏดิแท็บไม่โดน
ดิไม่ได้
เอ้าแล้วเมื่อกี้ไม่กูเห็นนั่งดิสกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เวแล้ว
เวรแล้วหลุมตรงนี้ด้วย
ใครใครยิวตัวเองอยู่ตรงนู้นน่ะ
ผมผมผม
คุณเอ้ยคุณลุน
กลับมาว่ะ
อ่าวิ่งให้รอดวิ่งให้รอดวิ่งให้รอด
ใครนอนอยู่อ่ะผีเฝ้าปะ
ไม่ไม่เฝ้าอ่ะมันวนจับใครไม่รู้อ่ะ
มา
มันมาข้ามมาหาผมเลยผมกำลังเดินมาเนี่ย
เอา
จับกูนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย
อาร์มอาร์มเอา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวขอค่ะ
ไอ้ป่านคำนี่ป่านคำนี่ป่านคำนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังรอพ้นละพ้นละพ้นละ
ผีมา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 
KhunLun อยู่ไหนเนี่ย
จูถอยป่านนั่นแหละ
ฮิวตัวเองอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อยู่คนละฝั่งกับกูใช่ไหม
ผีจะอุ้มกูแล้วผีจะอุ้มกูแล้ว ไออาร์มวิ่งมาฮิวกูดิ อาร์มวิ่งมาเร็ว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 ผีผีกลับมากูหลุนระวังขวา
ผีตรงผมผีตรงผม ผีกลับมาแล้วผีกลับมาแล้ว
โอ้ เวนเอ้ย
เอ้ยอาร์มอาร์มอาร์ม
อามอามไปซ้อนต่ออาม
อาร์ม เอ่ออีกคนนึงดุยมา
กำลังไปกำลังไป
อามอามดุดอามดุด
ต้องผัด
อาร์มอาร์มอาร์มฮิวกูหลุนก่อน
ไหนวะ อยู่ไหนเออเห็นแล้วเจอแล้วหยุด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 
เร็วเร็วกูจะโดนแขวนแล้วเพื่อน
กำลังไปช่วยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดหลุมนะสามสิบวิหลุมมันอยู่แค่สามสิบวินะต้อง
ไม่ไม่อย่าพึ่งดิต้องรอต้องเอาไอ้ป่านไปด้วย
ไม่ก็เดี๋ยว
เฮ้ย
ดึงไอ้ปั่นคือเราเอาเลย
ผีไล่ผมอยู่อ่ะ
อยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นหลุมเลย
อยู่นี่หลุมอยู่นี่อยู่เนี่ยตรง
หลุมเห็นตรงกูนอนป่ะ
ผีไล่ผมอยู่ผีไล่ผมอยู่
เห็นตรงกูนอนป่ะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคกูเห็นแล้ว
เออมันอยู่ข้างในอ่ะ กูรอคนตะกิดไว้
อ๋อเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอง
เอาหนึ่งอ่ะอ่ะกูเล่นตู้เดี๋ยวกูเล่นตู้ให้แล้วมึงเดินไปเลยมึงอ้อมถึงยังใกล้ถึงตัวป่านยัง
ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมถึงแล้ว
เอาหนึ่งกูเล่นตู้กู
เล่นตู้ดิปิดปิดปิดเร็วๆดิ
ผมถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
เปิดแล้วเปิดหลุมแล้วลงแล้วมาลงให้หมดลงลงดิลง
ลงไม่ได้
เฮ้ยลงลง
ลงดิลงลง ลงล่อวะลง
มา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 
ล่อ
เฮ้ยอาร์มโอ้โห
ลงลงเอาคานไปลงคานไปลง
อาร์ม
ไอ้ที่กูไม่รู้มึงจะวิ่งวนมา
โอ
โอ้้เพื่อนจบเลย
จีจีเลย
โอ้
ผมไม่น่ารีบลงเลยน่าจะให้พี่ป่านลงก่อน
เราเสีย
โอ้
แม่งปล่อยด้วยไงล่ะ
ขอเฮ้อะนะ
ดู
นะ
ดู
ผมไม่เกี้ลงกันเป็นขบวนเลย
แม่งกู
แล้วมันไม่ทันได้อยู่นี่ว่า
ให้ไปเถอะความจริงคือมึงแพ้เนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
มัน
ขอเฮ้อะ
มันมี perk perk จับเปล่าวะ
โอ้ยไม่เมื่อกี้มันเปิดเปิดแล้วเปิดเปิดโคตรกระทันหันเลยอะ
โว้ยเอ้ยโอ้ ย
ปานเนี่ย หลุด คานไปคานเอาขวาก่อนเอาขวาก่อน อ๋อรู้แล้วมันทำอะไร มันจะหลุดแล้วหลุดแล้วเหยียบไง
อยู่ไหนวะ หลุมอยู่ไหนวะน่ะ
เอาขวาป้านป้านอย่าคานไปที่เสาดิเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวอุ้มไปจับไปอุ้ม เอาขวาไปก่อนเอาขวาไปก่อน
ไม่ใช่แล้วแล้วแล้วหลุมอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นแหละเดินตรงไปหน่อยอ่ะตรงกลางอ่ะ
ตรงไปอยู่ซ้ายซ้ายมือ คานไปก่อนระวังระวังป้านระวัง กลับมาแล้วกลับมาแล้วป้านหันดูหลังนี่หันดูหลังดิ มาว่ะมาละป้านมันจะมันจะวางซ้อนสองเว้ย แล้วแล้วให้แล้วมันจะอุ้มมึงไปเหยียบอะนึกออกปะ
เข้าใจ
เอาแล้วปาน
แต่ที่หลุดยังอ่ะ
ปานเร็วเข้าไปเร็วเฮ้ยเธอทันเหรอวะทันเหรอวะ
ไม่ทันหรอก
แมงว่ะอุ้ม
หันไปเจอแม่ง
เฮ้ยมันน่าจะขึ้นขึ้นประมาณครึ่งหลอดแล้วอะตอนเนี้ย ปานได้
เฮ้ยทันทันทัน
เฮ้ยหลุด
ปานได้
ทันทันทัน
หลุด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 ลุ้นลุ้น
ปาน
ทันทัน
ลุ้นลุ้นลุ้นโคตร
ปาน
ทัน
ลุ้น
sprint burst ไป
ไปไป
ลุ้น
ไปเร็วลง
ลุ้น
ไป
สปินสปินสปินไม่ได้เอามาอีกไอ้เหี้ย
ปาน
สปินยังคูลดาวเลยเฮ้ยเฮ้ย
ลง
เฮ้ย
เจ็ดโอ้โถ่เอ้ย
เอ้า
เฮ้ยกูปลดล็อกความสำเร็จขึ้นมา
กูไม่ขึ้นนะดิ
ขึ้นมาขึ้นมา ปลดล็อกความสำเร็จ
กูไม่ขึ้น
ปลดล็อกความสำเร็จ
ไม่ทำไมกูไม่เห็นสปินวะ
เฮ้ยกูขึ้นปลดล็อกความสำเร็จ
แต่กูไม่ขึ้น
เฮ้ย
มึงสำเร็จอะไรวะ
กูไม่ขึ้นอ่ะกูไม่ขึ้น
เออเอาอันเนี้ยอันเนี้ยโง่
อ้าวเหยียบเอง
อ๋อแล้วก็ติดอ๋อ
โอ้
เอาจะเอา achievement เหรอ
ย
เออกูได้ achievement แล้วเมื่อกี้
กูไม่ได้ไงถ้ามึงไม่รอดกูไงกูก็ไม่ได้ไง
กูได้เมื่อกี้
กูไม่ได้อะดิ
กูไม่ได้ไง
อือหือ
เดี๋ยวทำใหม่อีกรอบนึง
โอ้ยเอ้ย
เป็นกูกูออกกันไอสัตว์มันไส้
เออ
ไอ้ป่านมึงไม่ sprint burst เหรอวะ
เมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นกูดาวอยู่
เออ
เอาตอนนี้ขึ้นยัง
ก็เนี่ยตอนคานเนี่ยกดสปินไปไง
แม่งจะปั๊มไอ้เหี้ยเนี่ย
กูถึงบอกเป็นกูกูออกไปแล้วไอ้เหี้ย แต่แม่งโหแม่งไม่โอเคว่ะ
เอาอีกแล้ว
อืม เนี่ยสปินจะเสร็จแล้วเนี่ยครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหเพิ่งเริ่มต้นในการ
หลุดไม่โดนไป
เฮ้ย
อ้าว
ไป
ไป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 เร็ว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 
อ้าว สปินสปินมาสปินมาสปินมา
ไปลงลง
ฮึบ
เย้ เอ้า
ได้ป่ะได้ได้ achievement ป่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ โอเคครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยครับกับ อ่าอีเวนต์ backdoor อะไรนะขออีกทีเมื่อกี้ว่าไงนะ
Where did they go
โอ้แวเออแวที่เดโกครับคือเป็นเป็น
แอดิเตโก
อาชีพ achievement ลับนะครับซึ่ง
เออ Achievement ลับ
เวลาที่เราจะ
แต่
add ตัวนี้มาเนี่ยก็คือต้องต้องเปิดประตูลับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับลงไปให้ครบทั้งสี่คนเลยครับแต่ว่า
แต่แต่ของไอ้KhunLunได้ไปแล้วทำไปแล้ว
ได้ไปแล้วครับแล้วก็
มันเลยไม่เห็น
เลยไม่เห็นครับแต่ของใบป่านเขายังไม่ได้ก็เลยเพิ่งจะแสดงครับแต่คนที่โคตรสวยเลยคือไอ้คิบครับกับไอ้ดุยครับมันมันไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เออทำไมกูไม่ได้
ทำไมตูไม่ได้
คราวหน้าคราวหน้าคราวหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราทำใหม่
โอเค
ไอเทมหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Thank you.
ป้า
บ๊ายบายครับผม